SET Index วันนี้เนี่ยก็เป็นภาพที่ค่อนข้างจะสวยงามในระดับหนึ่งนะครับเพราะเป็นภาพทรงหัวกำไหลหัวกลับเหมือนกันแต่ของ SET Index เนี่ยถึงแม้วันนี้จะขึ้นแรงนะครับแต่ยังไม่ผ่าน neckline แต่น้อยสุดเนี่ยภาพที่ดีวันนี้คือมันผ่านยอดที่เป็นแนวต้านที่เคยชนหลายรอบไม่ผ่านคือ 1630 ไปแล้วเพราะเราตอนนี้เราปิด 1635 นะครับตอนนี้เหลืออย่างเดียวผ่านยอด 1640 เป็นขั้นต่อไปให้ได้ครับถ้าผ่าน 1640 ได้เท่ากับผ่านตัว neckline ของหัวกำไหลหัวกลับด้วยนะครับเป็นภาพที่จะบอกถึงการขึ้นต่อได้ค่อนข้างง่ายโดยเฉพาะยิ่งตอนนี้ MACD ระดับ Day เนี่ยมันตัดเหนือ signal ขึ้นมาอีกครั้งแล้วในวันนี้นะครับแล้วก็ MACD ระดับ Week ของ SET Index เองก็ตัดเหนือศูนย์วันนี้เป็นสัปดาห์แรกนะครับแต่วันนี้ผ่าน 1630 นี่ก็ดีในระดับหนึ่งแล้วถ้าผ่าน 1640 ด้วยยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะครับเป้าของตัวหัวกไหลหัวกลับจริงๆมันประมาณ
ค่ะ
1,700 ขึ้นไปนะครับแนวต้านทีละแนวตั้งแต่ 1640 1650 นะครับแล้วก็ไปที่แถวแถว1ใกล้ 1670 แล้วก็ไปใกล้ๆ 1,700 นะครับก็คือเป็นค่อยๆขึ้นไปทีละแนวทีละแนวตอนนี้ถ้าก็จำทีละ 40 จุดไปก่อนว่า 1650 1660 670 แล้วขึ้นไปถึงใกล้ๆ 1,700 นะครับแรงส่งจากการซื้อสุทธิหลักพันล้านต่างชาติเนี่ยจะช่วยให้เซ็ตของเด็กของเราไปถึง 1,700 ได้นะครับถ้าพูดถึงในกราฟต่างชาติเองจะพบนะครับว่ากราฟต่างชาติเองเนี่ยถ้าดูกราฟทั้ง week และทั้ง day ทั้ง day ทั้ง week เนี่ยจะพบนะครับว่าเป็นสไตล์เดียวกันก็คือเป็นสถานการณ์ที่ซื้อสุทธิต่อเนื่องนะครับต้องบอกว่า MACD ระดับ day และ week ของต่างชาติเหนือศูนย์หมดนะครับและถ้าดูระดับมัน MC ระดับมันของตัวต่างชาติที่เป็นค่าซื้อสะสมเนี่ยใกล้จะเหนือศูนย์เหมือนกันนะครับถ้า MC ระดับมันของต่างชาติเหนือศูนย์ด้วยเท่ากับว่าการขึ้นต่อเนื่องเป็นเดือนยังคงทรงสภาพต่อไปนะครับแต่ก็ตามในภาพนี้ถ้าเราดูในแง่ของกราฟระดับมันเนี่ยมีนัยสำคัญอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับว่าในกราฟระดับถ้าดู day ดู week เลยเพราะว่ามันก็มีแกว่งขึ้นแกว่งลงซื้อขายบ้างเหมือนกันแต่ถ้าดูระดับเดือนเนี่ยจะพบเลยนะครับว่าตั้งแต่ต้นปีมาถึงมีการขายบ้างก็ตามในกราฟระดับเดือนเนี่ยมันมีนัยยะว่ามันซื้อมากกว่าขายนะครับพูดง่ายๆว่าตั้งต้นปีมาเฉลี่ยแล้วต่างชาติซื้อขายถึงจะมีการปรับขายทำอะไรบ้างมันเป็นช่วงๆแต่ก็ตามแต่ต้นปีต่างชาติซื้อตลอด
ค่ะอืม
ตอนนี้มาดูเรื่องค่าบาทครับค่าบาทเองจะเป็นตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับที่สอดคล้องกับการซื้อสุทธิเป็นหลักพันล้านของต่างชาติจะเห็นนะครับวันนี้ค่าบาทเนี่ยทำนิวโลแข็งค่าต่ำกว่าฐานเก่าไปเรียบร้อยนะครับจากเดิมทีที่เคยมีจุดต่ำอยู่ที่ 35.38 ตอนนี้ 35.24 แล้วนะครับเหลือนิดเดียวจะหลุด
อือฮึ
35 แล้วหลังที่เคยพูดตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าถ้าหลุด 35.38 ได้จะเป็นเรื่องดีอย่างมากแสดงว่านิวโลทำการหลุดค่าเฉลี่ย 200 วันไปเรียบร้อยก็คือเรียกว่าแนวโน้มหลักยังเป็นการแข็งค่าเหมือนเดิมนะครับโดยเฉพาะยิ่งถ้าค่าบาทแข็งค่าต่ำกว่า 35 บาทด้วยยิ่งดีนะครับจะหนุนให้เซ็ตของเราไปต่อได้ และเป้าหมายถัดไปถ้าแข็งค่าต่ำกว่า 35 บาทจะไปถึงไหนนะครับเราเห็นมี3ปัจเจกให้ท่านจำง่ายๆคือค่าเฉลี่ย 75 วีคอยู่แถว 3450 แล้วอีกทีก็คือมีฐานที่ใกล้ 34 นะครับแล้วลงมาทีลงมาใกล้ฐาน ฐานถัดไปที่อยู่ระดับใกล้ๆค่าเฉลี่ยระดับ200 วีก็คือใกล้33แล้วก็32ตามลำดับนะครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้เราขอรอ
เหมือนบาทก็หนุนใช่ไหมคะถ้าแบบนี้คือมีโอกาส
ให้ ค่าเงินบาทมันแข็งค่าต่ำกว่า35เราเห็นแล้วกันนะครับจะเป็นเรื่องดีที่สุดในแง่การที่จะทำให้ค่าตัวเส้นเด็กเนี่ยไปต่อได้พร้อมกับ
ค่ะ
ถ้าพร้อมกับต่างชาติซื้อสุทธิเป็นหลักพันล้านเนี่ยจะเป็นเรื่องดีเลยนะครับมาดูตัวน้ำมันมานะครับน้ำมันเบรนท์เนี่ยน้ำมันเบรนท์เองเนี่ยนะครับจริงๆแล้วน้ำหลักของน้ำมันเบรนท์เนี่ยคือขาลงนะครับแต่เป็นขาลงที่มีสถานการณ์เด้งสั้นไหลที่ลงมาจน oversold แล้วก็มีการเด้งสั้นนะครับแต่การเด้งสั้นของตัวน้ำมันเบรนท์เองเนี่ยยังมีความเสี่ยงจะเป็นเด้งสั้นแบบขาลงสังเกตให้ดีนะครับในกราฟระดับ Day และ Week MC ก็อยู่ใต้ศูนย์ใต้สัญญาณทำให้การเด้งกลับตรงนี้ยังมีความเสี่ยงสูงที่เป็นการเด้งสั้นแบบขาลงนะครับโดยเฉพาะยิ่งเนี่ยการขึ้นไปหาแนวต้านแรกที่อยู่จ่อๆเลยแนวต้าน10วันเนี่ยอยู่ประมาณ86นะครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณแนวต้านพอดีถ้าผ่าน86แล้วค่อยหวังแถว90 90แล้วค่อยหวังไปขึ้นถึงระดับ 92 93จนถึง95ถ้าเป็นกรณีของขาลงเนี่ย มันอาจจะเด้ง เก่งๆก็คือแถว90ไม่เกิน95เนี่ยมันก็ร่วงลงมาอีกทีแล้วนะครับแต่ถ้าเป็นขาขึ้นเนี่ยผมต้องไปไกลเลยต้องผ่าน95 ต้องผ่าน96แล้วผ่าน100เหรียญขึ้นไปมันถึงจะมีสถานการณ์ที่เปลี่ยนแนวโน้มชัดเจนนะครับเพราะว่าถ้ายังไม่ถึงพ้น100เหรียญเนี่ยกราฟระดับนี้ก็ยังเล่นอยู่ใต้ค่าเฉลี่ยทุกเส้นอยู่ดีต้องพ้น100เหรียญขึ้นไปกราฟระดับนี้จะพ้นค่าเฉลี่ยทุกเส้นนะครับ มาดูเรื่องของทองคำบ้างครับ
ค่ะ
ทองคำนะครับจะแตกต่างจากน้ำมันเพราะว่าทองคำเนี่ยมันเป็นขาขึ้นครับ
อืมค่ะ
ถ้าบางท่านเนี่ยติดตามทองคำมาตลอดเนี่ยจะเห็นเลยครับว่าจุดซื้อที่ทองคำเนี่ยมันผ่านไปแล้วถ้าท่านดูตลอดถ้ามีจุดซื้อตั้งแต่ช่วงวันต้นพฤศจิกาครับต้นพฤศจิกาเนี่ยชัดเจนว่าทองคำมันเริ่มเปลี่ยนขาขึ้นเราเห็นชัดๆนะครับตอนต้นพฤศจิกาชัดเจนมากนะครับถ้าซื้อต้นพฤศจิกานะครับแล้วตอนนี้ก็เป็นช่วงการชะลอตัวพักตัวซึ่งจะเป็นการลุ้นต่อนะครับว่าชะลอตัวพักตัวเสร็จจะขึ้นต่อไหมนะครับแต่ภาพก็อยู่ทรงค่อนข้างที่จะดูดีระดับหนึ่งเพราะว่าพักตัวเสร็จแล้วทำท่าจะขึ้นต่อข้างบนเหมือนกันนะครับพอพักตัวเสร็จแล้วตอนนี้กลับยืนเหนือค่าเฉลี่ย10วันได้อีกครั้งแล้วตอนนี้ถ้ามันขึ้นต่อนิดนึงนะครับคือขึ้นผ่านตัวประมาณยอดเดิมที่อยู่ประมาณ1786ได้เนี่ยเท่ากับว่าโอกาสไปทดสอบแนวต้าน แถวแถว 1,800 เนี่ยจะเกิดขึ้นได้แต่ถ้าผ่าน
อืม
1,800 ไปได้เนี่ยสวยงามมากนะครับเพราะ 1,800 ไปได้มันจะผ่านค่าเฉลี่ย
ค่ะ
week ทุกเส้นนะครับค่าเฉลี่ย day week จะผ่านหมดเลยมันเป็นขาขึ้นที่สามารถขึ้นไปได้ไกลถ้าผ่าน 1,800 ไปได้นะครับถ้าดูคร่าวๆเบื้องต้นการผ่าน 1,800 ไปได้เนี่ยเป้าหมายถัดไปเนี่ยก็เกือบไปถึง 1,900 เลยนะครับนี่คือ step ของยอดถัดครับ
อ๋อ เดี๋ยวนะคะพี่ชอทองนี่คือเข้าสู่ขาขึ้นเต็ม steam แล้วใช่ไหมคะเพราะเมื่อกี้บอกเป็นร้อยร้อยเหรียญเลยนะพี่ชอ
ครับคือก็บอกว่าระดับ day เนี่ยชัดเจนแล้วเป็นขาขึ้นนะครับแต่ว่าต้องอีกนิดนึงนะครับถ้าผ่าน 1,800 ได้เนี่ยจะทำให้ week เนี่ยยืนยันขาขึ้นด้วยแล้วมันทำให้ไปถึง 1,900 ได้ถ้าผ่าน 1,800 แล้วยืนได้นะครับเพราะ 1,800 เป็นหน้าที่สำคัญของการขึ้นรอบนี้นะครับ
ค่ะ
แต่จุดที่เตือนไว้ในเชิงพลิกโผนะครับพลิกโผคือท่านต้องเผื่อใจไว้นิดนึงถ้าพลิกโผคืออะไรครับ หลุดใต้ 1,700 นะครับแต่เดย์บอกว่าหลุดใต้ 1,700 ไหลที่โผเลยมันจะค่าเฉลี่ยทุกเส้นและภาพที่เห็นขาขึ้นมีโอกาสพลิกเป็นขาลงนะถ้ากรณีหลุดใต้
ค่ะ
1,700 นะครับแต่ลึกพอสมควรตอนนี้อยู่ 1760 นะครับ
ค่ะได้ค่ะเอาละค่ะมาที่กลุ่มได้เลยค่ะพี่ชอค่ะกลุ่มดีไม่ดีมีคนถามวัสดุก่อสร้างด้วยเพิ่มพี่ชอจะพูด
โอเค โอเคงั้นผมตอบ
cover ได้บ้างเลยค่ะ
มีคนอยากได้วัสดุก่อสร้างใช่ไหม
อยากรู้วัสดุก่อสร้างไม่แน่ใจน่าจะติดหุ้นในกลุ่มนี้หรือเปล่าเนอะ
โอเคเดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนแล้วเอาผู้สุก่อสร้างนะครับเอาตัวของกลุ่มขนส่งก่อนแล้วกันกลุ่มขนส่งเองต้องบอกนะครับแนวโน้มค่อนข้างจะดีมากเลยนะครับหลังที่มีการพักตัวมาแล้วจริงเนี่ยเริ่มขึ้นจากตุลาแล้วก็มีการพักตัวลงมาให้คล้ายเซ็ตเลยและสุดท้ายตอนนี้สร้างฐานตัววิวแล้วกลับขึ้นใหม่อยู่เหนือค่าเฉลี่ยทุกเส้นอีกแล้วนะครับและในภาพเกรด
ได้ค่ะ
day week month ของกลุ่มขนส่งเองเป็นขาขึ้นหมดนะครับต้องบอกนะครับว่าหุ้นเกี่ยวกับท่องเที่ยวเนี่ยพวกสนามบินพวกสายการบินเนี่ยน่าสนใจนะครับในการขึ้นของกลุ่มขนส่งในรอบนี้ครับเอาละครับมาดูกลุ่มของวัสดุก่อสร้างใช่ไหมครับวัสดุก่อสร้างเรามาดูนะครับว่ามีการฟื้นตัวในเชิงของกราฟเทคนิคที่เราเห็นมากน้อยแค่ไหนนะครับ
อืม
ในกลุ่มของวัสดุก่อสร้างเองนะครับ ต้องบอกนะครับว่าในกราฟแบบ day ไม่มีปัญหาหรอกมันเป็นขาขึ้นให้เราเห็นตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคล้ายๆกับเส้นเลยนะครับแต่ก็ตามเขาจะขึ้นช้าเสร็จนิดนึงคือขึ้นแล้วพักขึ้นแล้วพักมาจนกระทั่งตรงนี้นะครับมันก็มีสถานการณ์ชะลอตัวหรือพักตัวแบบทรงๆ sideway นะครับและตอนนี้เนี่ยเป็นการทรงๆ sideway อยู่ตรงค่าเฉลี่ย10 วัน 25 วันอยู่นะครับกำลังรออยู่ว่ามันจะสามารถ จะขึ้นต่อได้ไหมถ้าขึ้นต่อได้เนี่ยมันจะต้องขึ้นแล้วชนะยอดล่าสุดอยู่ใกล้ๆคือ 9233 และยอดอีกนิดนึงคือ 9274 ถ้าผ่าน2ยอดนี้ได้เนี่ยโอกาสจะไป 9,400 จะมานะครับนั่นคือกรณีที่พักตัวแล้วเลือกทางขึ้นเราเห็นแบบชัดๆนะครับซึ่งจริงจะเป็นภาพหัวไหลหัวกลับเหมือนกันนะครับแต่ถ้ามันพลาดก็คือหลุดใต้
ค่ะ
9,001 อันนั้นแหละจะเป็นสัญญาณที่ต้องระวังนะครับก็จะเป็นการหลุดใต้ค่าเฉลี่ยทุกเส้นอีกทีแต่สังเกตนะครับในกลุ่มของวัสดุก่อสร้างเองเนี่ย
อือฮึ
ในภาพ day ไม่มีปัญหาหรอกนะครับยังคงโอเคอยู่แต่ภาพระดับ week และ month เนี่ยยังเป็นภาพที่พยายามเป็นขาขึ้นอยู่นะครับอย่างภาพระดับ
ค่ะ
week เองเห็นนะครับว่าทั้ง week และ month เนี่ย MC ยังเล่นอยู่ใต้ศูนย์ทั้งคู่นะครับส่วนกราฟระดับ week จะยืนยันการขึ้นคือต้องผ่านค่าเฉลี่ยระดับ 25 week ขึ้นไปนิดนึงนะครับหรือพูดง่ายๆว่าผ่านยอดระดับ ประมาณ 9274 ขึ้นไปจะผ่านแนวต้าน 25 week ขึ้นไปด้วยก็จะเป็นสถานการณ์ที่ว่าค่อยๆปรับตัวขึ้นตามกราฟระดับ day ครับ
ได้ค่ะได้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคนที่แนะนำมีอันไหนเพิ่มเติมไหมคะพี่ชอขอสักอีกกลุ่มแล้วกันนะคะปิดท้ายก่อน
มาดู ผมไม่ดีนะครับสุดท้าย เอาปิดท้ายกลุ่มไม่ดีนะครับกลุ่มไม่ดีเนี่ยในตอนนี้รอบนี้สัปดาห์นี้เรามาเล่นที่กลุ่มของประกันนะครับกลุ่มประกันเองน่าเห็นนะครับว่าพอโควิดเข้าข้างจะซาแล้วกลุ่มประกันเองจะเห็นสภาวะเลยครับว่าทั้งกราฟ day และกราฟ week เป็นขาลงอย่างชัดเจนนะครับ MC ยังอยู่ใต้ศูนย์ทั้ง day ทั้ง week นะครับตอนนี้ระวังนิดนึงว่าอย่าได้กราฟ day อย่าทำ new low ลงไปอีกคืออย่าต่ำกว่าฐาน 12,700 นะครับตอนนี้อยู่ 12,800 โดยประมาณถ้าต่ำกว่า 12,700 เมื่อไหร่ก็คือการทำ
ค่ะ
new low ลงไปอาจเป็นการลงแบบธงขาลงก็ได้นะครับซึ่งจะไม่ใช่ภาพที่สวยงามเพราะหลุดใต้ 12,700 เมื่อไหร่อาจจะลงไปถึงฐานถัดไปอยู่แถว 12,500 ได้นะครับแต่กราฟ day กับ week เนี่ยขาลงชัดเจนส่วนกราฟระดับ month เองตอนนี้พยายามต่อสู้อยู่ตรงใกล้ๆกับแนวรับค่าเฉลี่ย 75 มันนะครับว่ากำลังจะหลุดไม่หลุดนะครับเพราะว่าจริงๆระหว่างเดือนนี้หลุดมาหน่อยแล้วแต่ถ้าให้ดีเนี่ยมันต้องพยายามตีกลับขึ้นไปได้นะครับค่าเฉลี่ยที่มันหลุดมาระดับ 75 มันคือประมาณ 12,800 โดยประมาณนะครับโดยประมาณ